สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้เรนจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ของรถ Haval Jolion คันนี้เลย และวันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เข้ามาเพิ่มเป็นโช๊คฝากระโปรงหน้าค่ะ หน้าตาแบบนี้สะดวกสบาย ใช้งานง่ายนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปจะพาไปดูในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มากันที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะเป็นอันนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับค่ะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมา สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ โอเค เลนเปิดให้ดูกันเลยค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งนะคะ ของพี่ช่างของที่ร้านนะคะ ที่มีประสบการณ์การติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามันมากกว่า 1,000 คันนะคะ เก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามเข้าที่เดิม โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ สามารถสั่งปิดฝาท้ายได้นะคะ แล้วก็มี safety เป็นกันหนีบค่ะ โอเค ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรนจะกดปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ฝาท้ายของที่ร้านจะเป็นแบบ soft close นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลย โอเค ต่อไปที่ปุ่มฝาท้ายเดิมนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ กดลงไปแบบนี้ไม่ต้องดึงกระชากให้หนักมือแล้วนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ใช้งานง่ายมาก ต่อไปอันนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวรีโมทเดิมนะคะจุดเด่นของที่ร้านเลยก็คือไม่มีการดัดแปลงใดๆนะคะ ใช้รีโมทเดิมของลูกค้าเลย สามารถกดแช่ไปที่ปุ่มรูปเปิดฝาท้ายตัวนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะเดี๋ยวเรนจะมาปิดให้ดู โอเค ฝาท้ายก็ปิดลงไปแล้วนะคะ รีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงนะคะ นี่ปิดลงไปแบบนี้ ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ และเซ็นเซอร์เท้าเตะของที่ร้านนะคะ ก็จะมี safety เหมือนกันก็คือสามารถใช้ได้แค่ตอนที่รถดับสนิทเท่านั้น สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะเดี๋ยวเรนจะมาเตะเปิดให้ดูนะคะ โอเค ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะทำงานไวมากและอีกอย่างก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรนก็ต้องขอจบการรีวิวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะของรถ Haval Jolion ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจฝาท้ายดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่า Line @JSPRO ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ